เมื่อเดือนก่อนนะ เมื่อต้นเดือนธันวา กำลังทำวัดสวดมนต์กันอยู่ก็มีโยมมาหา มาขอไก่ อาตมาว่าขอไปทำไม มีโยมคนหนึ่งแกป่วยไข้เป็นคนแก่คนเฒ่า ใกล้จะตาย ยังไงยังไงก็ตายแน่แต่ก็อยากได้ยินเสียงไก่ขัน ไม่อยากอะไร อยากจะได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอน ให้ลูกให้หลานเนี่ยไปหายืมหมาตัวนั้นมันเห่าเก่งๆแล้วก็อยากได้ยินเสียงไก่ป่าไก่เตี้ยมันขันเพราะๆก่อนที่พ่อจะตายเนี่ย เขาก็บอกว่ามีแต่อยู่วัดป่าท่านอาจารย์สมภพนั่นนะมีไก่เยอะ ก็มาขอกลางคืน อาตมาบอกอยากได้ก็หาจับเอา มันนอนอยู่บนต้นไม้อยากได้ก็หาจับเอานะ แต่มันจะขันหรือไม่ขันอาตมาก็ไม่รู้เลยไปหาจับเอา ต่อมา ไม่นานเนาะ แกก็ ตาย ทีนี้ลักษณะความตายอย่างนี้มันจะบอกยี่ห้อเยื่อใยยาง เยื่อใยยาง เมื่อคนเราจะตาย จิต ดวงสุดท้ายที่มันกำลังวุ่นวายอยู่ใกล้จะตายนะ ชั่วระยะสุดท้ายจริมจิต มันจะแสดงอาการ ลักษณะอันหนึ่ง แต่มันอยู่ในมโนทวาร หนึ่งจะเห็น พวก กรรมนิมิต คือนิมิตแห่งกรรมที่ตนเองได้เคยกระทำ ทำบาป ก็จะเห็นกรรมนิมิต ภาพที่ตนเองได้เข็นได้ฆ่าได้นอกอกนอกใจสามีภรรยา หรือได้เบียดได้เบียนอะไรต่างๆอย่างนี้ ถ้าทำบุญก็จะเห็นกรรมนิมิตที่เป็นบุญ เห็นวัดวาอารามเห็นกรรมที่ตนเองกระทำ จิตใจก็เริ่มแจ่มใสเบิกบาน ถ้าหากไม่เห็นลักษณะอันนี้ก็จะเห็น กรรมารมณ์อารมณ์แห่งกรรม หรือ กรรมนิมิตตารมณ์อารมณ์ที่เป็นนิมิตเป็นเครื่องหมายที่ตนเองกระทำสลับกันไปทั้งบาปทั้งบุญ ถ้าหากว่าอันสุดท้ายเป็นบาปมันก็จะไปสู่ทุคติ วิญญาณอันนั้น ถ้าหากไม่เห็นสองอันนี้คือไม่เห็นกรรมที่ตนเองกระทำก็จะเห็นเครื่องมือ เครื่องมืออย่างเราเคยไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอาจจะเห็นเครื่องมือพวกปืนผาหน้าไม้เห็น สุ่มเห็น แหเห็นอะไรต่างๆหรือมิฉะนั้นก็จะเห็นพวกขันสำหรับเอาไปใส่บาตรภาชนะที่ไปตักบาตรตักอะไร เห็นผ้าไตรจีวรเห็นอะไรลักษณะเช่นนี้ สิ่งที่เราทำดีๆงามๆเห็น ศาลาเห็นกุฏิเห็นอะไรที่เราได้กระทำจิตใจก็จะ เอิบอิ่มนั่นจะบ่งบอกถึงการเวียนว่าย ในสังสารวัฏเบื้องสูงขึ้นไปไม่ไปหาอบาย ทีนี้หรือไม่เป็นเช่นนั้น มันอาจจะเห็น คตินิมิต คือทางที่จิตจะไป ถ้าจะไปเกิดในนรกเพราะกรรมนั้น มันแรงเกิน มันแรงเกินไปไม่เห็นพวก กรรมารมณ์ ไม่เห็น คติไม่เห็นกรรมารมณ์ไม่เห็นนิมิตตารมณ์แต่มาเห็นคติเลยเห็นทางไปเลย บางคนอาจจะเห็นไฟลุกโชติช่วงขึ้นมา อยู่ในมโนทวารนั่นนะ พวกเรายังไม่ตายยังไม่เห็นแต่ใจเย็นๆเห็นแน่ๆตายคักๆวันนั้นใจเย็นๆอดใจไว้ ทีนี้ถ้าหากว่า เราได้กระทำบาปกรรมหยาบช้า มันอาจจะเห็นคติเลยอย่างรุนแรงไม่ได้เห็นนิมิต ไม่ได้เห็นอารมณ์แห่งกรรมที่ได้กระทำแต่จะเห็นคตินิมิตคือเครื่องหมายทางที่จะไปแห่งจิตเป็นภพเป็นชาตินั้น อาจจะเห็นไฟลุกโชติช่วงโพลงโพลงอาจจะเห็นนรกเลย หรือผู้ที่จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานอาจจะเห็นทุ่งหญ้าป่าเขา ห้วยน้ำลำธารเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำ หรือถ้าจะไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกายอาจจะเห็นความมืดอาจจะเห็นเถื่อนถ้ำ อาจจะเห็นพวก เลือดพวกหนอง พวกแกบพวกรำอันเป็นอาหารของพวกวินิบาตชนิดนี้ ถ้าจะ ไปเกิด เป็นมนุษย์ อาจจะเห็นคตินิมิต พวกที่เป็นก้อนเนื้อเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ ถ้าจะไปเกิดอยู่บนสวรรค์ก็อาจจะเห็นนิมิตนั้น โดยเป็นเวียงวังเทวาเป็นภาพเห็นนางฟ้าเห็นพวกเทวบุตรเทวดาทั้งหลาย บุคคลนั้นก็จะสบายใจเอิบอิ่ม บางคนจะตายกระวนกระวายเราไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไร เขาบอกกับเราไม่ได้เขาไม่มีกระจิตกระใจที่จะบอกกับเราเวลานั้นเขาเห็นเขาคนเดียว บางที ดีขึ้นมาก่อน แล้วก็ ร้ายตามหลังมาสลับกันไปสลับกันมา อันไหนสุดท้ายก็จะไปอันนั้นก่อน อันนี้มันเป็นเยื่อใยยางในจิตในใจ อย่างในเรื่องของ อรรถกถามโน รถปกรณ์นะ เล่าเรื่อง ราคะที่ เป็นเยื่อใยยางอย่างเหนียวแน่น เกิดขึ้นได้เร็วแล้วก็ละได้ช้า สองผัวเมียแต่งงานกัน ใหม่ๆรักกันมากรักกันเอามากๆเลย แต่ ผัวนั้นมีน้องชายคนหนึ่ง ก็เป็นลูกคล้ายๆเป็นลูกแฝดเป็นลูกคนละปี ผัวและเมียนั้นก็ชอบกัน ต่อมา พี่สะใภ้เนี่ย ก็ไปแอบรักน้องของผัว ไอ้น้องของผัวนี่ก็เกิดรักพี่สะใภ้เหมือนกัน สุดท้ายก็เลยได้ทำมิจฉาทารกกรรม คือนอกใจ สามี คนนั้นก็นอกใจ ภรรยาของพี่ชาย แอบกระทำผิดกระทำบาปอย่างนั้น ต่อมาฝ่ายน้องชายเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ว่า เราไม่ควรทำ นี่ภรรยาของพี่ชายเราแท้ๆเราไม่ควรทำเลย ก็พยายามที่จะออกห่างพยายามที่จะทำใจออกห่าง แต่ฝ่าย พี่สะใภ้นั่นก็เที่ยวพยายามหาเวลาอยู่ตลอด มันก็อดไม่ได้บ่อยๆเข้าสุดท้าย ฝ่ายผู้หญิงก็บอกผู้ชายว่า ฉันจะล่อให้พี่ชายเนี่ยมาในป่าตรงนี้ แล้วเธอจงดักอยู่ตรงนี้แล้วฆ่าเสีย กรรมที่เรากระทำนี่อย่าให้ผู้ใดได้รู้ถ้าได้รู้แล้วอายกันไปหมดเลยเราจะเอาหน้าไปไว้ไหน ฝ่ายผู้ที่เป็นน้องชายนี่ก็ด่า บอกคนชาติชั่วทำไมจะให้ฉันไปฆ่าพี่ชายฉัน เอาเธอที่มันแล้วก็แล้วไปเรามาเลิกกันเสีย ฝ่ายหญิงก็พยายามอย่างนั้น แต่ก็อดใจไม่ได้ทำอย่างนั้นบ่อยๆสุดท้ายจิตใจก็ค่อยๆเบี่ยงเบน วันหนึ่งก็ตกลงฆ่าพี่ชาย ชวนกันเข้าไปในป่าผัวและเมียนั้นไปทำกิจบางอย่างในป่าแต่ก็นัดชายแอบอยู่ใช้สตราอันคมกล้าสุดท้ายก็ได้ ตัดคอพี่ชายของตนเองตายไป ในขณะที่ตายมันไม่ใช่ว่ามันตายปั๊บทีเดียวนะ จิตมันก็มีจริมะติดนี่ไม่ว่าจะตัดคอตายทีเดียวจิตนี่มันไวไปกว่านั้น มันก็ ยังอะไรเมียของมัน ชั่วระยะเท่านั้นแหละยังเห็นกรรมที่น้องชายตนเองกระทำ ร่วมกันกับเมียนั้น ก็เลยเป็นเหตุให้ เธอเห็น คติ นิมิต ก่อนที่จะสิ้นใจคือนิมิต เห็นงู ซึ่งในบ้านนั้นมันมีงู ในบ้านก็มีงูเขียว พอตายปั๊บ จิตนั้นก็มาเกิดเป็นงู วิญญาณตัวนั้นเนี่ยมาเกิดอยู่กับงู งูเขียว พอออกมาจากงูเขียวนั้นออกไข่มาแล้วเนี่ยก็มาเป็นตัว ไม่ไปไหนเลื้อยอยู่ที่บ้านมองเมียตนเอง จิตใจมันยังผูกยังพันอยู่ยังรู้ว่านี่คือเมียของเรา วันใดเมียนอนอยู่คนเดียวก็เลื้อยมาตรงๆ ตรงๆบนขื่อแล้วก็ตกลงมาใส่ พอคิดถึงเหลือเกินยังรักยังผูกพันเหลือเกิน มีนะบางคนมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรเนี่ยตัวผู้ตัวเมียมันอาจจะจำมันอาจจะรู้จักเรา แต่มันพูดภาษาเราไม่ได้เท่านั้นมันเคยผูกเคยพันกัน สัตว์ที่อยู่ตามวัดเนี่ยพวกนกพวกหนูอะไรต่างๆมันคงจะได้ทำบุญทำอะไรร่วมกันมาเช่นกัน อาตมาลองไล่มันตีมันทำท่าแกล้ง ให้มันหนี มันก็บินวนไปบินมามันก็ไม่หนีดอก มันคงมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ตีไม่ฆ่าดอกหลอกลวงหลอกเล่นเฉยๆ <laughs> ลองกันมาอย่าง มันรู้อยู่ คิดว่ามันรู้มันพูดภาษาเราไม่เป็นเท่านั้นนะ พอที่ก็ตกลงมา ปั๊บลงมาใส่อก ผู้ที่เป็นเมียนี่ก็ตกใจ ร้องวีดขึ้นมาลุกขึ้นเพราะงูนั้นมันตกลงใส่อกเมียนะ แต่ไม่ได้ตกมากัดนะ ตกมาด้วยความรักด้วยความผูกพันเยื่อใยยางอันเหนียวแสนจะเหนียวราคะเราเนี่ย คนนี้ก็ผู้ที่เป็นเมียนี่ก็กรีดร้องสะดุ้งรีบปัดออกจากอกลุกขึ้น ฝ่ายผู้ที่เป็นผัวก็คือน้องนะวิ่งมาเอามีดฟันตัดขาดตาย ในช่วงที่ขณะถูกตัดขาดนั่นแหละ จริมะจิตสุดท้ายนั่นก็ยังอยู่ห่วงหาอะไร กับเมียของตนเองนั้นพอใต้ถุนยังมีงัวมีควายมีอะไรอยู่ จิตนั้นก็ เห็น เป็นคตินิมิต เห็นงัวอยู่ในบ้านนั่นแหละที่ว่ามันเคยโผล่กัน ก็มาเกิดเอกเป็นงัว เป็นงัวนี่ก็ติด จำเมียตนเองได้อย่างนั้นนะ ปล่อยไปไร่ไปนาไม่ต้องผูกต้องอะไรเดินตามพูดรู้เรื่อง ปล่อยกินหญ้าและเล็มอยู่ไม่กินข้าว กลัวจะเดือดร้อนไม่ให้ฆ่าให้ตี แต่เวลาหญิงคนนั้นไปไหนงัวตัวนี้ตาม เป็นงัวตัวผู้ กลางคืนก็ไปเล่นบ้านคนอื่นก็ตามไป ก็แก้แกล้งจนชาวบ้านเขาว่า เห็นหน้าเมียก็ต้องเห็นหน้าผัวนะเขาว่า เพราะงัวนั้นงัวตัวผู้ เป็นลักษณะเช่นนี้ นานๆเข้าผู้หญิงคนนี้ก็นึกอับอาย เพราะว่าถ้าไม่ผูกมันไว้ไม่ได้เวลาเจ้าของมันนี้มันจะดิ้นมันจะ รนกระวนกระวายอยากจะให้ขาดให้หลุดถ้าขาดแล้วมันก็ไป สุดท้ายก็ ขายเข้าไปฆ่า ช่วงนี้ พอขายให้ไปฆ่ามันก็รู้ ว่าจะเอามันไปฆ่า มีนะอยู่ที่รู้สึกจะเป็นที่บ้านต้องนครพนมนี่ก็ได้ลองถามแม่ใหญ่ อมพรดูนั่นปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้น แต่คนหนึ่งแกซื้อควาย มาเลี้ยงเป็นควายตัวผู้ซื้อมานะ อยากได้ตัวเมีย แต่ว่าเห็นมันราคาถูกมันตัวอ้วนตัวใหญ่ก็ เอาเงินเพิ่มค่อยนะ เพราะว่าตัวผู้นี่มันราคาแพงกว่าตัวใหญ่ มันถ้าจะฟังรู้เรื่อง มันอาจจะฟังรู้เรื่องมันก็ฟังอยู่ สุดท้ายก็ตกลงแลกกัน พรุ่งนี้เขาก็จูง ตัวเมียมาให้ คนนี้แกก็ไปจูงเอาตัวผู้ที่แกโผกให้กินหญ้าดีๆจะเอามาให้เขา เขาพูดกันแล้วคืนนี้ว่าถ้าได้ตัวผู้ตัวนี้ไปฆ่า เราก็จะได้เงินมากได้กำไรมากกว่าเพราะเนื้อมันมากกว่าตัวเมีย มันก็ฟัง พอไปก้มแก้เชือกออกมานะ มันวิ่งทีเดียวเลยกระแทกชนควิด ตกลงมาขยี้ ชนกระแทกจนเกือบจะตายนะ มันคงจะรู้เขาวิ่งไปเอาปืนยิงมันตาย นี่อันหนึ่ง สัตว์บางชนิดเกิดมาจากคนหยกๆนี่แหละ นี่การเวียนว่ายในวัฏฏะนี้วัฏคามีนี้ ยังมีอยู่ในเมื่อเรายังมีเยื่อใยยาง เอาอีกใกล้ๆนี่ก็ได้อำเภอบ้านม่วง โยมสมนึกไปบ้านแม่ใหญ่ทุมของแกโยมสมนึก ที่เป็นผู้รับใช้เอารถมาบริการซื้อรถคันใหม่ไหมไม่ได้ทำอะไร เอามารับใช้อาตมาไปเทศบ้านนั้นเมืองนี้ ซื้อมาไม่กี่ปีเดี๋ยวนี้ขึ้นไป 2-3 แสนกิโลเมตรแล้ว ที่ใช้ระยะทางวิ่งนานๆเพราะพาอาตมาไปเทศเมืองนั้นเมืองนี้ แต่ก่อนคุณโยมสมนึกนี่ ฆ่าควาย ฆ่างัว รับประมูลเป็นเขียงเลยอำเภอบ้านม่วงสองเจ้า ทีนี้ก็ฆ่าแล้วก็เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมากับเพื่อน เอาไปเอามาก็เกิดโรค คือเวลาฆ่าตัวไหนนี่ก็เอาดีมันซุกไว้ มันแสบได้บีมันเห็ดบีปลอมขายให้หมูเหี่ยปลอม บางวันฆ่า4 ตัว 5 ตัว ต่อมามันมาเอาดีมันคืนหรืออย่างไร ตาเหลืองเขาเหลืองเขาเหลืองอมเติมวัดโตบาด แม่ออกเพิ่น ได้น้ำกันได้เขาหุ่นน้ำกัน ไปหาหมอเขาบอกว่าต้องตัด ดีมันเสื่อมมันรั่วอะไรเขาว่าไปถ้าไม่ตัดเราก็อยู่ไม่ได้ตัดแล้วจะดีไหมเขาก็บอกว่าอยู่ได้ประมาณสัก40 วัน60 วันพอได้อยู่เห็นลูกอยู่ดอก ตัดสินใจขึ้น เตียงแล้วจะผ่าตัดดีออก ก็มาคิดถึงลูก เงินเป็นจำนวนมากที่ต้องมารักษาแล้วก็อยู่ได้แค่40 วัน60 วันเนี่ย ไม่รู้จะต้องเสียมันไปทำไมเอาเงินไว้เลี้ยงลูกดีกว่าความเป็นห่วงที่แม่มีต่อลูกไม่ยอมเสียดายชีวิตของตนเองถ้าจะตายแล้วก็อยากให้เสียเงินเอาเงินนี้ไว้ให้ลูกเราได้ ใช้ได้ร่ำเรียนหนังสือ ก็บอกผัวว่า ไปหาลูกคอยเถาะ คอยสิเมื่อตายอยู่บ้านน้ำลูกอย่าปัวเถาะเบิ้ลเงิน ผัวแล้วก็ร้องไห้ใส่กัน ผัวนี่ก็ไม่เชื่อหมอเลยที่นี่สงสารเมียก็อุ้มกันออกมา หมอเขาก็ตามมาให้เซ็นเลิกไม่รักษา กลับมาทำยังไง พี่น้องทั้งหลายก็ รู้ข่าวว่าไหนๆก็จะตายแล้วก็มา ผูกแขน ทำลาบาสีสู่เล้าเต้าขวัญไหนๆก็จะตายแล้วทีนี้ทำยังไงไปวัด ไปวัดโน่นไปวัดนี่ดีขึ้นกันได้ละบัดสิตายคงจะไปวัด ไป ครูบาอาจารย์ก็บอก ไหนๆก็จะตายแล้วเหลืออยู่ตั้งหลายวันนะ40 วัน วันนี้ที่มีอยู่เอกาหังชีวิตังเสยโยสีละวันตัสสะชายโน วันเดียวที่เหลืออยู่นี้ประเสริฐกว่าที่ผ่านมาเป็นร้อยปีถ้าหากวันนี้มีศีลวันนี้มีธรรมวันนี้มีการเพียรเพ่ง อย่าว่าแต่ฆ่าเลยเราฆ่าเขามามากเลยเลิกกินแม้กระทั่งเนื้อมันซะ รอวันตายทำดีรอวันตาย สองผัวเมียนี่ก็เลิกอธิษฐานจิตเลิกฆ่าเขาเลิกกินเขาเข้าวัดเข้าวาวัดโน้นวัดนี้ ด้วยอานุภาพแห่งบุญ ไม่ตายเท่าทุกวันนี้ บ่ได้ปัวซ้ำมันแห้งอ้วนไม่ใช่น้อยเพราะมันนั่งอยู่นี่อยู่วันนี้ ตัวอ้วนเลยที่นี่สร้างวัดสร้างวานิพเพนี่ ถ้าไม่มีโยมสมนึกคนเดียวนี่ก็ไม่รู้จะขึ้นมาได้ถึงขนาดนี้เพราะว่าพ่อใหญ่ปีชาพ่อใหญ่คูณก็อยู่เมืองอุบลกว่าจะเปลี่ยนกันมาได้ โยมสมนึกนี่ไปไหนก็เห็นกับอาตมาคือถ้าเห็นอาตมาก็เห็นโยมสมนึก สร้างศาลาสร้างอะไรเนี่ยแกเป็นคนจัดการ ถึงไหนถึงกันซื้อรถคันนั้นมาใหม่ๆไม่ต้องทำอะไร อธิษฐานรับใช้อาตมา พอเอ๊ะดูหน้าดูตาก็ ไม่น่าจะเป็นคนรวยถ้ามารับใช้เรานี่ก็ต้องทุกข์ตาย